สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะ สภาพอ่ากลับมาจากเก็บเห็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะไป อันนี้อันจะเว้าให้ฟังนำเนาะเบิ่งที่ละค่ะพี่น้อง <laughs> นอนกะนอนน้อยๆเนาะเมื่อคืนแบบ คือสิขายว่าเจ้าของสิไปเก็บเห็ดก็เลยแบบว่า <laughs> นอนบ่ค่อยหลับค่ะพี่น้อง อันจะเว้าให้ฟังเด้อก่อนอื่นอันจะพาเบิ่งเห็ดนำอันจะพาเบิ่งเห็ดไปนำเนาะอันใดเห็ดหลายปานใดเนาะ อันสิทำการล้างค่ะพี่น้องบัดนี้เนาะ เนี่ย ยานาง ล้าง ยานางค่ะพี่น้อง เนี่ย ใบตะแบงใบตะแบงเอาห้องเห็ดเนาะเฮ็ดอัน อันนี้ก็ส้มอิหยังก็เพิ่น ส้มมาใส่แกงเห็ดเนาะ ส้มหม้อคือส้มอิหยังก็บ่รู้คือกัน อ่ะ เอาก่อน นี่ค่ะพี่น้องเห็ดอันเนี่ย ได้แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง นี่เห็ดกับไข่ดอกใหญ่ เดี๋ยวอันจะจะล้างเห็ดเนาะแล้วก็จะเอาไปแกงเนาะเห็ดถ่านก็สิเหลือออกมีเห็ดถ่านนำบ่มีเห็ดละโงกเห็ดผึ้งได้ดอกเดียวเองเนาะค่ะพี่น้อง อันสิเว้าให้ฟังเด้ออันแล้วก็สิอันล้างเห็ดไปนำค่ะพี่น้อง โอ้ย สิเว้าให้ฟังค่ะพี่น้อง อันสินั่งล้างเห็ดอยู่นี่ล่ะ อันเหนื่อยเหนื่อยไปเก็บเห็ดแล้วมาเด้ออันจะฟัง สิเว้าให้ฟังอันพวกที่ไปเก็บเห็ดทั้งหลายแลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่ไปเก็บเห็ดทั้งหลายแลเนาะ เคย เดี๋ยวว่า ดอกว่าไงเนี่ยอันนี้เขาเอิ้นเห็ดอิหยังอันก็บ่ฮู้เด้อนี่ แต่จริงมันสิเอาแป้งมาปัดออกก่อนเนาะ เดี๋ยวอันสิเอาสกอตไบรท์มาลูบออก สิเว้าให้ฟังเด้อค่ะพี่น้องเด้อพวกไปเฮ็ดเก็บเห็ดทั้งหลายแหละเนาะ พากันเหลือใจเหลือใจเนาะอยากไปเก็บเห็ด แต่สิเว้าให้ฟังเด้อเวลาการไปผจญป่าหาเห็ด เห็ดต่างประเทศกับเห็ดบ้านนอกบ่คือกันเด้อค่ะป่าบ้านนอกมันรกค่ะพี่น้อง เด้อ รกบัดนี้ก็ต้อง ไปแล่นแย่งเก็บกับคนอื่นเนาะเพราะว่าคนก็ไปหลายเนาะค่ะพี่น้อง คนไปหลายแล้วก็ อันสิเว้าให้ฟังเด้อ เก็บเห็ด คันผู้ใดบ่อยากเหนื่อย บ่อยากเหนื่อยก็ท่าซื้อกินเอาเนาะค่ะพี่น้องบ่ต้องไป บ่ต้องไปเก็บดอกเพราะว่า มันเหนื่อยค่ะอันไปสองมื้อละอันว่า เมื่อวานนั้นก็ว่าสิบ่ไปสิบ่ไปตื่นเช้ามาอันก็ไปคือเก่า เพราะว่าหยังเพราะว่าเราอยากเก็บเห็ดค่ะพี่น้องอยากเก็บเห็ดแต่ถามว่าเหนื่อยบ่เหนื่อยค่ะพี่น้องเหนื่อยแล้วก็ อ่า หนามหนามของหัวของเสื้อของผ้าไผสิยุงกัด ไผสิต้องย้านงูย้านนั่น ย้านอิหยังเกาะ แตนตอดเนาะบัดนี้พอก็เข้าไป ป่าเห็ดค่ะพี่น้อง ก็ต้องฟ้าวหาเห็ดให้ทันหมู่เนาะเพราะว่า หมู่เขาเข้าไปหลายคนเราก็อยากฟ้าวหาคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ต้องหาเห็ดอ่าให้แข่งกันกับหมู่เนาะบัดนี้ ไปฟ้าวไปเร็วไปตาดีก็ได้หลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ยเห็ด นี่แหละ คันคันคือเว้าอีหลีซะเราไปเก็บเห็ดเพื่อความม่วนล่ะค่ะพี่น้อง อยากเก็บแต่เวลาเก็บมาแล้วบัดนี้ ขี้คร้านเด้อค่ะพี่น้องเห็ดถ่านขี้คร้านล้างไหมคะพี่น้องเนาะ ขี้คร้านขี้คร้านขี้คร้านล้าง จักสิไปเก็บเห็ดอิหยังขี้คร้านล้าง อุ้ยหล่นเห็ดถ่าน เห็ดถ่านเห็ดถ่านเห็ดถ่านกะ อ่า นึ่งเอาก็ได้เนาะจิ้มน้ำแจ่ว อันนี้เขาก็เอิ้นเห็ดหยังอันก็บ่รู้ดอก อ่าเห็ดน้ำมงน้ำหมากหรือว่าเห็ดอิหยังก็บ่รู้ เฒ่าแก่ก็เอาหมดแล้วค่ะพี่น้องหายากยากเห็ดเห็ดระโงกก็บ่มีเนาะอืม อันนั้นเปิดน้ำล้างเนาะค่ะ เก็บน่ะบ่เป็นหยังมันเก็บม่วนอยู่เวลาเห็ดหลายๆค่ะพี่น้องแต่เพื่อสิหาได้แต่ละดอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อเวลาคนหลายๆ แย่งกันเก็บแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยบ่แม่นว่าบ่เหนื่อยเดะ จักสิไปเฮ็ดหยังซื้อเขากินห้าสิบบาทร้อยหนึ่งแล้วก็แล้วเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ไปถามว่าม่วนบ่ก็ม่วนอยู่ ม่วนแล้วก็ต้องมานั่งล้างอีกค่ะพี่น้อง อัน เดี๋ยวก็น้ำเกาะหัวเดี๋ยวก็น้ำเกาะเสื้อผ้าเดี๋ยวก็ยุงกัดหน้าโอ้ยเนาะ เฮ็ดอิหยังก็อันก็บ่รู้ดอกแต่ว่ามันกินได้อยู่อันอันจำชื่อบ่ได้เนาะ เนี่ย ไปหมุนจะว่าอัน อันทั้งคลานทั้งหมุนทั้งก้ม มีทุกกิริยาบถค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดอิหยังเนี่ยกินได้อยู่ดอก น่าจะเป็นเห็ด กินได้อยู่ดอกเนาะ เดี๋ยวเวลาแกงสิใส่ใส่ข้าวเนาะเคล็ดลับของการอ่า การแกงเนาะเราอยากรู้ว่า ว่า เห็ดน่ะมันเบื่อบ่เนาะในในที่เราแกงไปมีเห็ดเบื่อบ่แบบนี้เราก็สิเอาข้าวสารลงไปนำเนาะค่ะพี่น้องคันข้าวสารเป็นสีดำแสดงว่าแกงเห็ดอะมีเบ็ดเห็ดเบื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันข้าวสารบ่เปลี่ยนสีก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้องเราก็จะทำการล้างได้หลายอยู่เด้ค่ะพี่น้องเอ้ย ปกติขี้คร้านล้างติล่ะบัดนี้อีพ่ออีแม่ข้อย หามาแล้วก็ต้องล้าง บ่ล้างก็บ่ได้กินเด้อค่ะ ยายว่าหาแล้วก็เอาไปขายขายจั่งใดขายก็สิได้สามสิบสี่สิบบาทล่ะค่ะพี่น้อง ได้แค่ตาแค่นี้ ไปเราไปหาตั้งเหนื่อยเนาะ เอาล้างไว้ถ้ากินดีกว่า ล้างไว้ถ้าเฮ็ดแกงกินเนาะ ขายกัน หาเห็ดแหน่จะว่าสิไปขาย คันมันได้หลายเป็นตาขายอยู่มันก็บ่ได้หลายแรงก็ได้แต่พอพอแกงมื้อ แบบนี้ก็เอาละค่ะพี่น้องเอ้ยเนี่ย คันผู้ใดบ่อยากเหนื่อยถ้าซื้อเขาเอาบ่ต้องไปเก็บค่ะพี่น้อง <laughs> บ่ต้องไปเก็บเด้อคันบ่อยากเหนื่อยนี่เฒ่าๆเฒ่อๆก็เอาหมดแหละ เนี่ยเปิดน้ำใส่มันเต็มเห็ดถ่านก็สิล้างล้าง ล้างแล้วก็แยกไว้ต่างหากเนาะ อันนี้เขาก็เอิ้นเห็ดอิหยังก็บ่รู้ นี่เห็ดถ่านค่ะพี่น้องเห็ดถ่าน เห็ดถ่าน เพื่อสิได้แต่ละดอกนี่เนาะเห็ด หาจะว่าตาเหลือกตาตีมาละค่ะพี่น้องเอ้ย น้ำเกาะหัวเกาะแขนเกาะขาเสื้อผ้าขาดเบิด กางเกงนี่กางเกงหมาอันนี้ขาดหลายหู น้ำหลายโพดเนาะค่ะ เห็ดอ่าเห็ดอยู่บ้านเฮาเนาะ มันจะ ดินหลายกว่าเห็ดต่างประเทศเนาะค่ะเห็ดต่างประเทศจะล้างดีดีค่ะพี่น้องหมายถึงว่าเฮาล้างสองน้ำก็โอเคแล้วเนาะ แล้วก็มันดินมันบ่หลายแรงเนาะมันบ่คือเห็ดบ้านเฮา เห็ดบ้านเฮานี่ดินหลาย นี่พี่น้องนี่นี่อันนี้เนาะ เขาเอิ้นว่าใบสมอิหยังดอก สมหม้อหรือสมอิหยังก็บ่รู้กันเนี่ย อ่าเก็บมาจากป่าแหม อันเหนื่อยล่ะอันก็เก็บเขาว่ากินได้เนาะเอาไปใส่แกงเห็ดอันก็กินแบบนี้ล่ะ อืมสมไม่แห้งค่ะพี่น้อง ซื่นเลยหลังจากที่ หาเห็ดเหนื่อยๆอันน่ะไปเก็บเห็ดสองมื้อละ มื้อแรกก็เหนื่อยก็ว่าสิบ่ไป ก็ยังได้ไปอีกเขาชวนก็ไปค่ะพี่น้อง เวลาเก็บมันก็ม่วนอยู่ดอกเวลามันได้เห็ดเนาะ แต่ว่าถามว่าเหนื่อยบ่ไปเก็บเห็ดเหนื่อยเหนื่อยค่ะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดบ่อยากเหนื่อยบ่ต้องไปเก็บเห็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คันเหนื่อยบ่เป็นหยังกันได้หลายเอามาขายได้เงินก็มีแรงอยู่เนาะ อันนี้เราก็บ่ได้หลายบัดนี้คนไปเก็บเห็ดก็หลายนำเนาะค่ะ เห็ดอันเริ่มลอยลอย ลอยขึ้น แต่ว่าเวลาแกงก็แซ่บอยู่ล่ะค่ะพี่น้อง แกงเห็ดรวมนี่แฮ่งแซ่บเนาะ แซ่บหลาย นี่แหละค่ะพี่น้องคันเจ้าบ่จักเหนื่อยบ่ต้องไปเก็บเห็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อคนอีสานบ้านเราก็มักไปเก็บเห็ดแล้วเวลาเห็ดออกบางคนเขาก็เก็บไปขายบางคนก็เก็บไว้ทำ กินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เก็บกิน เห็ดเพราะว่าเห็ดนะมันก็ออกเป็น เห็ดตามฤดูกาลเนาะหน้าเห็ดออก เห็ดช่วงตามฤดูกาลแบบนี้เนาะค่ะ คนน่ะเต็มโน่นค่ะพี่น้องอันสิว่าให้ฟังเด้อ อันไปเก็บเห็ดก็ย้านหลงป่ากันเนาะ เอิ้นชื่อแต่กัน อู้อู้อู้เต็มป่าหมดอันหม้องไปเก็บเห็ดมันก็เป็นวัดป่าเนาะหลวงพ่อเพิ่นคือสิหนวกหูอยู่ดอกพากันไป เก็บเห็ดก็ ฮ้องกันแบบว่ามันมีหลายคณะมีหลายพวกอะเนาะก็ย้านหลงย้านลืมกันเนาะพี่น้องเนาะย้านพากันไป ไปหลงป่าหลงหยังแบบนี้เนาะอืม เปิดน้ำใส่ให้เต็ม เปิดน้ำใส่ให้เต็ม กินได้บ่ล่ะเห็ดอันนี้โอ้ย อืมเฒ่าก็เอาค่ะพี่น้อง เฒ่าก็สิกินคือเก่าแหละ หายากปานนี้เห็ด บ่ได้เห็ดระโงกเลยเนาะค่ะบ่โอ๊ยน่าจะได้อยู่ดอกโอ้ตอนนั้นไปไปอีกโนนหนึ่งอะลืม อันให้แม่แกล้งแล้วไปสองโนนเนาะค่ะมื้อนี้เนาะไปหาเห็ดสองหม้องหม้องแรกมันได้น้อยๆเราก็เลยไป ไปหม้องที่เราไปมื้อแรกต่อเนาะ คนละโนนคนละคนละทางเบิ่งเนี่ยค่ะไปเดี๋ยวเดี๋ยวดอกเห็ด เห็ดถ่านเห็ดหยังก็สิล้างส่วนมากก็สิเป็นเห็ดเขาไข่เนาะ แล้วก็เห็ดอิหยังเนาะเห็ดสีชม แดงๆเหลืองๆนี่ เขาเอิ้นเห็ดน้ำหมากโอ้บ่แม่นเห็ดน้ำหมากเห็ดหยังเห็ดดินเห็ด สีขาวๆก็สิเป็นเห็ดดินเนาะ เห็ดเผิ้งเห็ดหยังก็อันรู้สึกว่าจะได้อยู่ดอกเดียวเนาะ นะคะพี่น้องตุ่มๆแซ่บเด้อนี่ โอ้ยอิหยังเข้าตา เสื้อผ้าอันก็เปื้อนบ่ได้ไปกันนั่น คานอยู่ตอนใต้ต้นไม้ค่ะพี่น้องคันบ่คานก็บ่กวนหาก็บ่ได้เห็นเนาะ นั่นแหละค่ะอันว่า คันผู้ใดบ่อยากเหนื่อยบ่ต้องไปหาเห็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้าซื้อเอาห้าสิบร้อยหนึ่ง ไปหาเห็ดมันก็แค่ม่วนซื่อๆแหละแต่คันหาได้หลายก็ขายก็โอเคอยู่ค่ะพี่น้อง แต่อันนี้หาได้ พอเต็มกระตาแล้วอันก็อยากกลับแล้วอันเหนื่อยแหม พอได้แกงเนาะแกงเองเจ้าของมานี่ เดี๋ยวปิดน้ำก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเปิด ต้องน้ำสามสี่น้ำเนาะเป็นอย่างน้อยเนาะ โอ้ย ยามใดสิล้างแล้วเนาะนี่เนาะ <laughs> โอ้ยจำเป็นเนาะเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องดอกเห็ดนี่ เห็ดเขาไข่เนาะเขาเอิ้นแม่นบ่ อันก็ว่าเห็ดเขาไข่นั่นแหละ ดอกงามงาม หาเหนื่อยอีหลีเด้ค่ะพี่น้องหาเห็ด บ่แม่นว่ามันม่วนเดะ ม่วนก็ม่วนอยู่คันได้เก็บเนาะคันบ่ได้เก็บนี่ติ คันบ่ได้เก็บก็แล้วเลยแล้วเลย มื้ออื่นสิบ่ได้ไปหาแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่า ปล่อยให้สามีไปร้านผู้เดียวสองมื้อละ แล้วก็บ่ได้ขายของเนาะ เพราะว่าอันก็ขายของ มันก็บ่ค่อยมีลูกค้าปานใดเนาะ ตั้งแต่เราเปิดร้านก็ บ่ค่อยมีกำลังใจในการขายของนำเนาะค่ะ เนี่ย เบิ่งเห็ดถ่านค่ะพี่น้อง เห็ดถ่าน ตอนแรกว่าให้แม่มาล้างซอย พอดีแม่เลาเฮ็ดแกงอันนั้นอยู่ แกงไข่ขำ ไข่ขำ ไข่ขำ คือรู้จักบ่คะพี่น้อง แกงไข่ขำ แกงไข่ขำอ่า ผู้ใดเคยกินแกงไข่ขำยกมือขึ้น ไข่ขำเป็นอ่า เป็นอิหยังเกาะ ไข่ขำที่มันอยู่ในน้ำเนาะค่ะ มันจะเป็นอ่า คล้ายๆแหนเนาะ แต่ว่ามันบ่แม่นแหน มันจะเป็นไข่ขำเนาะค่ะ ไข่ขำมันจะเป็นเม็ดสีเขียวๆเนาะ เขา มันจะตระกูลพืชตระกูลแหนนี่แหละ แต่ว่าเขาเอิ้นไข่ขำเนาะ เขาจะเอามาแกงค่ะพี่น้องสีเขียวๆ แซ่บแซ่บผู้ใดเคยกินไข่ขำยกมือขึ้นแหน่ค่ะ มื้อนี้แม่แกงเนาะ เดี๋ยวว่าสิขอนำเพิ่นมากินอยู่ เฮาแกงเห็ดแม่แกงไข่ขำ เอามาแลกกัน <laughs> มื้อวานนั้นไปหาเห็ดอันเก่าให้แม่ไปแกงหมดเนาะ อันขี้คร้านล้าง <laughs> ได้พอๆกันนี่แหละค่ะ มื้อวานก็ได้ อืม มาแม่ดอกเฒ่าก็เอามาเด้อ มันหายากค่ะพี่น้อง แกงใส่กันเป็นเห็ดรวมเนาะ มันแซ่บเด้ค่ะพี่น้อง แกงเห็ดใส่ใดว่าจั่งใด แกงเห็ดว่าจั่งใด แกงจั่งใดว่าติ แกงเห็ดต้องย่องใบยะนางใส่นำเด้อค่ะพี่น้องแซ่บ ย่องใบยะนางใส่คือแกงหน่อไม้นั่นแหละ แต่คันเรามีหน่อไม้เราก็แกงเห็ดใส่พร้อมหน่อไม้ใส่พร้อมใส่นำกันใส่ข้าวเบื่อนำ ข้าวเบื่อมันสิได้นัว ข้าวเบื่อคืออิหยัง ข้าวเบื่อก็คือข้าวสารที่เรามาตำ อ่า แช่น้ำก่อนแล้วก็มาตำเนาะ เรามาใส่แกงให้มันนัวเนาะค่ะพี่น้อง ทั้งย่านางทั้งข้าวเบื่อ ตำพริกหอมกระเทียมใส่ค่ะพี่น้อง เนี่ย ตำพริกหอมกระเทียมใส่ เวลาเราล้างเห็ดแล้วเราก็เอาเห็ดใส่หม้อเลย เดี๋ยวอันสิบอกวิธีแกงเด้อ อีสานเขาแกงจั่งใดจั่งค่อยมันแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง คันผู้ใดมีหน่อไม้ คันมีเห็ดน้อยก็อยากใส่หน่อไม้นำก็ได้ ระหว่างที่เราไปหาเห็ดมันก็สิมีหน่อไม้นำเด้อค่ะพี่น้อง คันเจ้ามีเสียมไปกับเวลาเห็นกอหน่อไม้ก็ไปหาเบิ่งเนาะ ได้หน่อสองหน่อก็มาแกงใส่กันค่ะพี่น้อง นี่แหละวิธี วิธีคนอีสานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เวลาหน้าเห็ดออกเขาก็ไปเก็บเห็ดได้ เวลามีปลามีปูมีหยังเขาก็ไปหาเด้อค่ะพี่น้อง ก็คือว่า เขาก็บ่ค่อยได้ซื้อกินเนาะส่วนมาก ก็บ่แม่นว่าบ่ซื้อเลยสมัยซุมื้อเขาก็ซื้อซื้ออยู่ค่ะเพราะว่ามันเป็นยุคใหม่อะเนาะแต่ว่าคนคนน่ะที่เขายัง แบบว่าหาของป่าหาของนาของฟาร์มของหยังกินก็ยังมีหลายอยู่เนาะ ก็คือว่า ได้ได้ปูได้ปลามาได้เห็ดได้หยังมาแบบนี้เนาะค่ะเขาก็ เออเขาก็ประหยัดไปหลายเติบเนาะค่ะพี่น้องเนาะเห็ดถ่านเนี่ย นี่คือหน้านี่เห็ดมันออกเขาก็จะไปหาเก็บเห็ดช่วงใดมีกระปูเขาก็สิไปก้นกระปูช่วงใดมี อ่า มีหยังก็ มีหอยเขาก็สิไปโสกหอยเนาะค่ะในอันนั้นในนาในหยังแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ยช่วงใดมีมันเขาก็จะไปก้นมันในโน่นในหยังแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องกะคนอีสานเฮาอะ คันยังใช้แบบวิถีแบบชนชนบทอยู่เขาก็ จะบ่ค่อยซื้อกับข้าวหลายปานใดเนาะ ซื้ออยู่ก็เป็นส่วนน้อยเพราะว่าอาหารป่าอาหารนาอาหารหยังก็เขาก็ยังมักกินแบบ ยังกินอยู่กันอยู่เนาะค่ะพี่น้อง นอกจากเด็กน้อยรุ่นใหม่บางคนเขาก็จะกินบ่เป็นเนาะ แกงเห็ดถ่านใส่น้ำบ่เห็ดถ่านมันแซ่บบ่ แต่เขาบอกว่าเห็ดถ่านมันน่ะมันสิหยาแหม เดี๋ยวอันสิล้างหลายๆน้ำเห็ดถ่าน เนี่ยเห็นเห็ดอันลอยบ่ค่ะ นี่แหละค่ะวิถีชีวิต อ่าคนอุ๊ยอันนี้เห็ดละโงกค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตคนบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มีหยังอ่าหน้าเทศกาลเทศกาลนั้นอันนั้นอันนี้ก็สิไปหาตามฤดูกาลบ่แม่นเทศกาลฤดูกาลเห็ดออกฤดูกาล ก้นหอยก้นปูโสกปูโสกหอยหาหอยหาปูแบบนี้นะ ฤดูกาลเยี่ยงกบหาปลาแบบนี้ค่ะพี่น้องเนาะ คนอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ เขาก็จะอยู่กันแบบนี้หลายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าซุมื้อนี้เขาก็ซื้อกินอยู่เขาก็ ยังมีแบบ หลายครอบครัวเขาก็จะหาพวก ของที่เขาหาได้ ประกอบอาหารกินอยู่เนาะค่ะแต่ว่าถามว่าม่วนบ่ก็ม่วนม่วนเลย <laughs> เวลาไปหาเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง อันนั้นบ่เคยไปเยี่ยงกบเพราะเทื่อเวลากบออกอะแหม เวลาหน้าฝนหน้าหยังแบบกบมันออกแหมอันบ่เคยไปเยี่ยงอันอยากไปเยี่ยงอยู่ อยากไปเยี่ยงกบเยี่ยงอึ่งก็ได้ เดี๋ยวจะลองอยู่ค่ะพี่น้องเกิดมาบ่เคยล่ะ แต่ว่าถามว่าเคยใส่เบ็ดตกปลาบ่เคยค่ะพี่น้องสมัยตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ ถ้าเลิกเรียนมากอะ แต่ก่อนน่ะก็ไปหา กลกี่กระเดียนใส่เบ็ดเนาะใส่เบ็ดกบแน่ใส่เบ็ดปลาแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นหมดซุอย่างเด้อันน่ะ เราเป็นลูกชาวนาเราก็อิหยังปลูกผอกปลูกผักอิหยังก็พ่อแม่ก็เคยสอนให้ปลูกให้หยังโรงเรียนก็เคยสอนเนาะ บัดนี้ก็มันก็เป็นค่ะพี่น้อง คืออยู่อีสานบ้านเราอยู่ต่างจังหวัดบ้านเรานี่ค่ะ คือคันคนขยันน่ะ ก็อยู่สบายค่ะพี่น้องคันคน บ่ขี้คร้านหรือว่าบางคนเขาอยู่บ้านเขาก็ เวลา คืออยู่บ้านบ่ได้เสียบ้านอ่าบ่ได้เสียค่าเช่าเขาก็ไป ไปเฮ็ดงานในเมืองก็มีหลายค่ะเด็กน้อยรุ่นใหม่ก็ไปเฮ็ดงานในเมืองหลายคือกัน แต่ก็ยังอ่าเขาก็กลับมานอนเรือนแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อยู่ในห้างบิ๊กซอกบิ๊กซีอิหยังแบบนี้เนาะ เนี่ย อันนี้มันแม่นเห็ดระโงกบ่ล่ะคะพี่น้อง น่าจะแม่นเนาะค่ะ เห็ดระโงกอันใดสองดอกตัวนี้ เนี่ยอย่างน้อยต้องล้างสี่น้ำเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเห็ดมันหยาเนาะ อ่า มันบ่คือเห็ดต่างประเทศเนาะต่างประเทศอย่างก็ล้างสองน้ำมันก็สะอาดแล้วแหมเห็ดต่างประเทศเนาะเห็ดบ้านเรานี่ดินหลาย ดินหลาย นี่แหละอันก็จะ ล้างไปเรื่อยๆเนาะสามน้ำ อันเว้าโดนมันก็มันสิโดนไปเรื่อยเดะนี่ มันก็ พี่น้องก็สิเบื่อเนาะค่ะ <laughs> แต่ก็อ่า เรื่องของเรื่องก็คืออันจะมาเว้าให้ฟังว่า คันผู้ใดบ่อยากเหนื่อยบ่ต้องเข้าป่าหาเห็ดเด้อค่ะพี่น้องแต่คันผู้ใดมักม่วนแล้วก็มักเหนื่อยก็เข้าป่าหาเห็ดได้เลยค่ะพี่น้อง <laughs> ถ้าซื้อเขากินก็ได้เอาบ่อยากเหนื่อยเนาะห้าสิบบาทหกสิบบาทแบบนี้หรือว่าร้อยหนึ่งก็ว่าไปเนาะค่ะ อืม แล้วแต่เนี่ย มันก็ได้หลายเติบอยู่เดะล่ะ ยังหลายอยู่อันจะล้างต่อก่อนเนาะค่ะนี่เทิงเห็ดถ่านเห็ดหยังหลายอย่าง อุ๊ยอันนี้เห็ดเผิ้งอู้หักหักหักอีพ่ออีแม่ข้อย เห็ดเผิ้งเห็ดเผิ้ง อุ๊ยติดแต่ตัวอื่นเนี่ย เห็ดเผิ้งอันนั้นขาหักค่ะพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวอันก็ขออนุญาตล้างเห็ดให้มันแล้วก่อนเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้มีธุระหลายอย่างล้างเห็ดแล้วก็สิ บ่แน่ก็อาจสิแกงเห็ดก่อนแล้วจั่งค่อยสิ สิพายายไปเติมแก๊สอยู่อันนั้นราศีนำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ อันก็ขอเฮ็ดธุระอันแล้วก่อนจั่งค่อยสิพายายไปเติมแก๊สเนาะค่ะ ขออนุญาตล้างเห็ดต่อก่อนค่ะคันบ่อยากเหนื่อยบ่ต้องไปหาเห็ดแต่คันบักแต่คันมักม่วนแล้วก็อยากเหนื่อยก็ไปหาเห็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อทางอีสานบ้านเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> เข้าโนนเข้าป่าเนาะช่วงนี้เข้าโนนเข้าหยัง หาเก็บเห็ด หาสับหน่อไม้ป่าเนาะค่ะพี่น้อง มีแต่แนวกินเด้อค่ะ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ